If you get a friendly fire, the video ends. Helldivers ทู โอเค ก็คือ challenge นี้ก็คือถ้าโดนเพื่อนในทีมยิง วิดีโอจะถูกตัดจบได้เลยครับ จัดไปครับ มา จาก challenge ที่เอ่อมีคนดูท้าไว้ก็คือห้ามโดน friendly fire นะครับ น่าจะง่ายนะ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้ามาเลือกเอ่อโหมดกันก่อน ผมจะเลือกเป็นโหมดแมลงเนาะเอ้ยอ่าตอนนี้มีอีเวนท์ที่โหมดหุ่นยนต์ ผมว่าเอ่อเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เอ่อเพื่อนร่วมทีมเราจะโจมตีเรา ไม่มีครับ ไม่โดนแน่นอน friendly fire อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาก่อนนะ sector ไหนคนเยอะ โอเค sector นี้ดาวไหน โอเค อาคามาสี่โอเคครับ มากดเป็น random
Coordinates locked. Hellpods primed.
นะครับ โอเค
Engaging orbital thrusters.
เหมือนว่าเราจะมาจอยกลางเกมเนาะ ผมจะเลือกเป็นเอ่อ เอฟ เอ Spear เพื่อเอาไว้ยิงไอตัวใหญ่
Orbit synchronized.
แล้วก็หุ่นยนต์ แล้วก็ Orbital Rail Cannon แล้วก็ป้อมปืนมาอันนึง โอเค ตอนนี้ Booster เป็น Booster โอเค ก็เซตผมจะเป็นปืนไฟฟ้า แล้วก็ปืนระเบิด แล้วก็ระเบิดใหญ่ ไป Let's go ตึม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 แต่แต่แต่แนวตาแนวแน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 วแต่แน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 ว
Destroyer joining squadron. Deploying Helldiver to combat zone.
เออ จบไหลดารา
You are the best of the best. Live up to your name. Live up to freedom. Sending in an eagle!
รู้สึกว่ามันโหมดมันเพิ่มตัวพิเศษมาเยอะมากเลย ก่อนอื่นเราต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้เอ่อโดนเพื่อนนะครับ ง่ายๆนิดเดียว อุ้ย เรายิงเพื่อนแต่เราไม่โดนนะ โอเค ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อุ้ยเพื่อน โอ้โหแล้ว ไม่มีชุบแล้ว ฮัลโหล ได้ไง โหแล้วแต่ละตัวไอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้ไม่เคยเจอนะ
Heavy. On my position.
ใช่ปะ ไม่ไม่ใช่ตัวนี้เคยเจอ มันจะมีตัวหนึ่งอะที่มันเพิ่มโหนดมาก่อนอื่นหลบก่อนแป๊บจูจูต้อง
Requesting sentry.
ตรงนี้โอเคป้อมปืนมา
Calling down a support weapon.
นี่ละ
Requesting orbital strike!
โอเค
Reinforcing.
เป้าหมายของเกมนี้ก็คือทำให้ตรงตาม quest นะ มันจะมีบอกอยู่ ก็ คือนี่
Terminid hive structure destroyed.
มัน quest หลักอันนี้คือเป็นการปล่อยจรวดเนาะ แต่มันจะมี quest รองแต่เพื่อนเราทำไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ quest หลักเพราะว่าผมจอยมากลางเกม โอ้เฮ้ย ตรงนี้มีรังใหญ่
Sending in an eagle. Calling in orbital strike.
ใกล้ไป มา
Requesting orbital.
โอเค ตาย ผมจะเรียกหุ่นใหญ่มาทำลายรังตรงนี้
Bug outpost spotted.
Prepare to exterminate. That's called democracy.
Bug outpost destroyed.
เรียบร้อย
How'd you like the taste of freedom? Bug tunnel breach.
นี่แหละตัวนี้แหละที่ผมเพิ่งเจอนะ มันเป็นตัวที่เรียกหนวดมานี่นี่นี่โอ้เพื่อนเราตายหมดแล้ว ผมต้องเรียกก่อน
Calling in reinforcements.
Request approved. Reinforcements on the way.
Democracy! Heavy, northeast, close.
ที่การต้านมันน่าจะมีแค่หนีเท่านั้นอะต้องหนีมันได้อย่างเดียว สู้ไม่ได้นะไอตัวใหญ่เราอยู่หมดยากอยู่อาจจะต้อง
Calling in orbital. Ah!
Orbital strike incoming.
ไม่ตายอย่างนี้ หมดแล้วหลบหลบหลบโอเคโอเคสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ตัวนี้อยู่ในสถานการณ์คืนเกินไม่เข้าคายไม่
Allied destroyer leaving squadron.
ออก เพื่อนออกไปละ
Tagging.
โอ๊ยโอ๊ยลุงนี้เอา perk ไอ้นั้นมาดีกว่าเพิ่ม squad อะ
My life for Super Earth! Dropping a pin. South, a hundred meters. I need a team reload!
เยอะ ไม่มีว่ะผมขอเรียก เอส โอ เอส เลย
Sending out an S O S!
มีคนมาช่วย
Calling down a sentry.
Deploying sentry.
โอเคมีคนมาช่วยแล้วเออดีดีขึ้นนะ
Additional reinforcement funding approved.
ระบบมันดีขึ้นนะ
Reinforcing.
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยต้องรอนี่มีบอกเลยว่าคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เอ้ยกำลังโดดเอาพี่ใจเย็นคุยกันก่อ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 นพี่ชายคุยกันก่อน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 
Requesting air support!
โอ้ย
Requesting orbital!
สู้ไงเนี่ยตรงนี้มีของให้เติมเออกินเก็บมาโหเพื่อนตายอีกแล้วเพื่อนครับ
Allied destroyer joining squadron, deploying Helldiver.
โอ้โอ้โอ้อะเดี๋ยวตัดไปอีกทีถ้าเกิดเพื่อนตายเราเราไปแมตช์ต่อไปนะครับเพราะเรายังไม่โดนโอเคครับเรามาต่อกันตาต่อไปเลยนี่โอเคอืมอันนี้เหมือนเดิมเนาะเซตเดิมโอเคมีคนเราเอาบวกไปกัน
Helldivers to Hellpods. Repeat, Helldivers to Hellpods. Allied destroyer.
โอเค อืม
Let them come.
อันนี้ quest เป็นเอ่อ
Let them brawl. Let them face the insurmountable.
ปล่อยจรวด